เผยภาพครอบครัวป๊อกควงแขนมาร์กี้ไหว้บรรพบุรุษตระกูลจิราธิวัฒน์เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะรู้จักครอบครัวนี้กันเป็นอย่างดีสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวชื่อดังมาร์กี้ราศีและสามีสุดที่รักป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์ที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็มีทายาทสุดน่ารักด้วยกันทั้งสองคน เป็นคู่ฝาแฝดชายหญิงชื่อว่าน้องมีก้าและน้องมีย่าซึ่งในช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของหลายๆครอบครัวที่ได้รวมตัวกันพร้อมหน้าพร้อมตาไหว้บรรพบุรุษเช่นเดียวกับครอบครัวของป๊อกและมาร์กี้ที่ล่าสุดได้มีการออกมาเผยโมเมนต์ความอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวใหญ่ ซึ่งทั้งคู่ได้พาน้องมีก้าและน้องมีย่าได้เดินทางไปบ้านเก่าแก่ที่ตอนนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ประจำตระกูลจิราธิวัฒน์และต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆ โดยทางอินสตาแกรมส่วนตัวของมาร์กี้ราศีได้มีการออกมาเผยภาพครอบครัวขณะที่แต่งตัวต้อนรับวันตรุษจีนกันอย่างสดใสพร้อมหน้าพร้อมตา